ปัญหาของหัวไหล่เนี่ยเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยเป็นอันดับ 3 นะครับรองจากอาการปวดหลังแล้วก็ปวดเข่านะครับ สาเหตุของการปวดไหล่เนี่ยแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มตามช่วงอายุนะครับสำหรับกลุ่มคนอายุน้อยวัยทำงานเนี่ยมักจะเป็นจากกล้ามเนื้อพวก Office Syndrome หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเช่นถูกกระแทกแล้วข้อไหล่หลุดนะครับ ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่อายุมากกว่า 40 ปี ในกลุ่มนี้จะเกิดได้จาก 2 สาเหตุหลักๆ ก็คือ 1. เอ็นหัวไหล่อักเสบหรือว่าฉีกขาดนะครับ 2. เยื่อหุ้มข้อไหล่อักเสบหรือที่เรารู้จักในชื่อโรคไหล่ติดนะครับสำหรับเอ็นหัวไหล่อักเสบหรือว่าฉีกขาดเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยหัวไหล่เราเนี่ยจะมีเอ็นหัวไหล่เนี่ยทั้งทางด้านหน้าด้านบนแล้วก็ด้านหลังนะครับ โดยเอ็นหัวไหล่ทางด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ถูกกดทับได้บ่อยที่สุดนะครับทำให้มีการอักเสบหรือว่าฉีกขาดได้ ซึ่งสาเหตุของการที่ถูกกดทับเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราใช้งานแขนเหนือระดับหัวไหล่บ่อยๆ หรือว่าเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดกระดูกงอกเนี่ยมากดทับเอ็นหัวไหล่ได้นะครับ ถ้าเกิดจากสาเหตุเนี้ยจะมีอาการปวดบริเวณต้นแขนทางด้านข้าง หรืออาจจะมีอาการปวดมากเวลากลางคืน ใช้แขนเหนือระดับหัวไหล่บ่อยๆ แล้วมีอาการปวดนะครับ ปัญหาต่อมาที่พบได้บ่อยก็คือไหล่ติดนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในหัวไหล่เราเนี่ยจะมีเยื่อหุ้มข้ออยู่ ซึ่งถ้าตัวเยื่อหุ้มข้อเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นมาเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดทั้งทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ จะทำให้มีอาการปวดมากเวลากลางคืน ยกแขนสองข้างได้ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าสังเกตอาการตัวเองเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยจะไม่สามารถติดตะขอเสื้อในทางด้านหลังได้ หรือว่าหวีผมลำบาก ส่วนผู้ชายเนี่ยอาจจะล้วงหยิบกระเป๋าสตางค์ทางด้านหลังไม่ได้ หรือว่าล้วงไม่ถึงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยโรคนี้สามารถหายเองได้ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะครับ แต่การรักษาเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการปวด และทำให้ระยะเวลาของตัวโรคเนี่ยสั้นลงนะครับ ถ้าอาการเป็นน้อยๆเนี่ยเราอาจจะแค่ทานยากายภาพบำบัด ปรับกิจวัตรประจำวันเนี่ยอาการเนี่ยจะสามารถดีขึ้นได้ แต่ในกรณีที่อาการเป็นมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องได้รับการฉีดยาลดการอักเสบเข้าหัวไหล่ หรือในกรณีที่เป็นมากกว่า 6 เดือนเนี่ย อาจจะต้องได้รับการผ่าตัดส่องกล้องเพื่อที่จะได้รับการตัดเยื่อหุ้มข้ออักเสบในหัวไหล่นะครับ ซึ่งการผ่าตัดแบบส่องกล้องเนี่ยจะช่วยให้แผลมีขนาดเล็กและฟื้นตัวได้ไวกว่าปกตินะครับ การวินิจฉัยสาเหตุของการปวดไหล่เนี่ยอาจจะต้องอาศัยการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับ ซึ่งจะมีท่าทางการตรวจร่างกายโดยเฉพาะในการวินิจฉัยว่าอาการปวดไหล่เนี่ยเกิดจากสาเหตุใด ในบางกรณีเนี่ยอาจจะต้องมีการส่งตรวจเพิ่มเติมเช่นเอ็กซเรย์หรือว่า MRI ในการยืนยันการวินิจฉัยนะครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อนะครับ เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยและแนะนำวิธีการรักษาอย่างเหมาะสมในคนไข้แต่ละรายครับ